รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่สมุดโคจรสัปดาห์นี้คงจะไม่มีคุณพ่อดำเนินรายการครับ แต่จะเป็นผมเองฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมเคนโดธนิกสมุดโคจรครับ แล้วมาดูกันครับผมว่าเทปนี้นะฮะผมจะพาทุกคนโคจรไปที่ไหน โคจรไปกับใคร บอกเลยครับ เด็ดแน่นอนฮะ แล้วเจอกันครับ
สนับสนุนการโคจรโดย สมุดโคจรทราเวล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมธนิกสมุดโคจร วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในเมืองหลวงเรากรุงเทพมหานคร ปกติวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมก็จะออกไปท่องเที่ยวในกรุงเทพนะครับกับคุณพ่อนะฮะไปเที่ยวห้างไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่สยามอะไรพวกเนี้ยฮะแต่ว่าวันนี้คอนเซปต์ของการท่องเที่ยวของเรานะครับก็คือไปเที่ยวแบบ chic chic chill เก๋ๆแบบที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็น ในรายการสมุดโคจรมาก่อน ผมว่าสถานที่ chic chic chill ในกรุงเทพเนี่ย สำหรับผมคิดว่าน่าจะเป็นอารมณ์ที่ว่ามันจะต้องมีแบบ art space มีคาเฟ่มีกาแฟสักแก้วนั่งทำงานได้ทั้งวันเนี่ยครับ ชิลๆก็ outdoor ก็ได้ครับผมไม่ต้องติดแอร์ออกมาสูดอากาศบ้าง บอกเลยครับผมว่าวันนี้นะฮะสถานที่ที่ผมกำลังจะพาคุณผู้ชมไปนะครับน่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะฮะเราจะไปเที่ยวในคอนเซปต์ Chic and Chill in Bangkok by Kendo ครับผม ฮัลโหล อยู่ชั้น2ตรงอาร์ตแกลเลอรี่ ได้เดี๋ยวผมรออยู่ตรงนี้ครับ เข้ามาได้เลยครับ
เฮ้ยดู
เฮ้ย what's up what's up what's up เพื่อนว่าไงครับ
เจอที่นี่ได้ไงวะแบบสวยมากอ่ะ
สวยมาก
แล้วแบบข้างล่างอ่ะก็มีแบบร้านกาแฟใช่ไหมแล้วคนก็เดินเข้ามาพลุ่งพล่านกันอ่ะแล้วทาง
อ่า
ต้นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าอ่ะ
ยังเยอะ
เดี๋ยว
มันเข้ามาใน
เลย
เดี๋ยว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 
ซอยเว้ยก็เจออย่างเงี้ย เฮ้ยมันสวยจริงนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 รู้แล้วรู้แล้ว สวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีครับผมแม็กนะครับ IG Mackie _L 3ตัวครับ
สวัสดีค่ะ มินค่ะ IG มิมินตี้ XS ค่ะ
รู้ไหมที่นี่ที่ไหน
ไม่รู้
ที่นี่ครับกาลิเลโอเอซิสนะครับ เป็นตึกแถวเก่านะครับที่ผมอยากพาคุณมาเที่ยว เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้ตึกแถวเก่าเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น Art Space แล้วก็อยากรวมคนที่แบบว่ามีความชอบศิลปะมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ที่เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น 4 โซน ก็จะมีที่นี่เป็น Art Space ก็คือให้ศิลปินคนไหนก็ได้นะครับ เอางานของเขามาโชว์ แล้วก็จะมีโรงแรม โรงแรมนี่บอกเลยว่าชิคมากๆ เพราะว่ามีการตกแต่งที่ไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็มีโรงละครที่คนสามารถมาโชว์แสดงความสามารถอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็ที่เราจะลงไปซื้อกาแฟเป็นคาเฟ่นะครับเป็นโซนที่ 4 วันนี้เนี่ยผมอยากพาคุณมาเที่ยวแบบในคอนเซปต์ของผมนะครับ ก็คือการเที่ยวแบบ chic and chill งั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณลงไปสัมผัสกับบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นคาเฟ่ที่แตกต่างจากที่อื่น จะแตกต่างยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่าง
ได้ครับ
มาแล้วครับผมกาแฟแล้วก็ของหวานของเราที่สั่งมาได้แล้วครับผมของโดนะครับ
ใช่ครับ
สั่งเป็นกาแฟ dirty
ส่วนของผมนะครับผมสั่งเป็นคาราเมลลาเต้นะครับ
ของคุณนะครับ คาราเมลลาเต้ครับ
เพราะว่ามันจะได้หอมนมผมชอบมากครับ
ครับ
ผมชอบเป็นคนชอบกินนมเป็นคนชอบกินนมเป็นคนชอบกินนม
ของมินนะคะ สั่งเป็น black coconut ค่ะ เป็น signature ของที่นี่เลย
เป็น signature ด้วย
ก็อันนี้นะคะมันจะผสมแบบเนื้อมะพร้าวข้างในเลย ก็คือแบบ
อ่า
special มาก
นี่ ขนมหวานนะครับของผมก็จะเป็นครัวซองนะครับ มาคู่กับช็อกโกแลตเค้กครับผม
สำหรับผมนะเป็นบานอฟฟี่นะผมอยากเห็นมันเป็นชั้นๆเนี่ยแบบมันน่ากินมากเลยผม
ครับ
ๆ ของมินนะคะจะเป็นชีสเค้กเลยค่ะ ก็จะมีแบบซอส
คุณราดเลยเหรอครับ
ราดเลยค่ะ
อืม
มันต้องกินแบบนี้ค่ะ อืม เนื้อเค้กเนี่ยมันมีความนุ่มมากแบบนุ่มชีสหอมนมหอมเนยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ากับแบบซอสมาก
อืม แม็กครับเชิญครับ เป็นไงครับ
ทีมข้างบนอ่ะหอมนมมากแบบ
อ่า
หอมเลยตอนนี้ยังหอมอยู่เลย
ครับ
ใช่ครับ
ตามผมใช่ไหมฮะ อืม รู้สึกถึงความ หวานช็อกโกแลตเข้มมากอร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยเลยครับ อร่อย คุณครับรู้ไหมครับกาแฟที่คุณกินอยู่เนี่ยแต่ละอย่างมีบุคลิกไม่เหมือนกันนะครับ
ๆอืม
มันบ่งบอกบุคลิกของคนได้นะครับกาแฟเนี่ยครับ
ผมเป็น
คุณสั่งอะไรครับผม
ลาเต้ครับเรียกว่าลาเต้ดีกว่า
เป็นคนละเอียดอ่อนอ่อนไหวง่ายแคร์คนอื่นอยู่เสมอไม่กล้าตัดสินใจเป็นคน play safe เป็นเจ้าแม่แฟชั่นมีเสน่ห์ในตัวเองสูงมากๆแต่ชอบเอาแต่ใจครับผมจริงไหมครับ
มีจริงกับไม่จริงครับส่วนที่จริงเนี่ยจะเป็นข้อเสียของผมคือผมไม่ค่อยกล้าตัดสินใจผมจะเป็นคนคิดมากคิดเยอะผมจะกลัวไปก่อนตลอดเวลาแต่ว่าที่ไม่จริงเนี่ยผมไม่เอาแต่ใจครับผมเป็นคนแบบ
อ่า อืม
จะเห็นถามความคิดเห็นคนอื่นก่อน
เป็นคนดี
ใช่ครับเราคนดีครับ
เป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนดีแล้วของคุณล่ะครับ
เอสเปรสโซ่ค่ะ
คุณเป็นคนมีนิสัยตรงไปตรงมาไม่ชอบอยู่ในกรอบที่วางไว้เป็นคนจริงใจอัธยาศัยดีไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเป็นคนวางแผนการดำเนินชีวิต
อื จริงมากค่ะรู้สึกแบบตัวเองเป็นแบบนั้นเลย
จริงเหรอครับ นี่มีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยคนดื่มเอสเปรสโซ่
ใช่ค่ะ
อ่ะส่วนของผมถึงผมจะสั่งเป็นกาแฟ dirty แต่กาแฟในใจของผมเลยคือคาปูชิโน่ครับผม
อืม
เป็นคนโรแมนติกครับผมใช่เหรอครับใช่นะครับมีเลือดศิลปินสูง
ใช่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  ใช่
เป็นคนช่างสังเกตครับ
ไม่
เข้ากับคนอื่นได้ง่าย
อันนี้จริงครับจริงครับ
จริงค่ะ
เป็นคนตรงไปตรงมาครับ
ผมว่าคุณก็เจ้าเล่ห์นะครับ
ทำไมอะครับผมทำไมผมถึงเจ้าเล่ห์
ผมมองตาคุณเนี่ย
อุ้ย
ผมรู้สึกว่าคุณเจ้าเล่ห์
อุ้ย
แปลว่าตานี่ได้พ่อมาเต็มได้พ่อมาเต็มเลยคนเจ้าเล่ห์ อ่ะกินกันเสร็จเรียบร้อยเป็นไงครับบรรยากาศกาลิเลโอเอซิสแห่งนี้ครับผมชอบไหมครับ
ชอบมากค่ะเป็นพื้นที่ที่สวยมากๆ แล้วก็มีสีเขียวมากมาย ก็คือเป็นที่ที่มีที่ถ่ายรูปหลายมุมมาก
อ่าฮะ
คนชอบ art คือต้องมาเช็คอิน
ต้องมา
และที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือคาเฟ่ที่ชื่อพิโคโลวิโคโล
อืม
ขนมกับกาแฟครับเครื่องดื่มเนี่ย ดีมากๆอร่อยมากๆ
งั้นเดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าเพราะที่เนี่ยมีมุมถ่ายรูปเท่ๆเก๋ๆที่คุณชอบมากแน่นอน
สนับสนุนการโคจรโดย Royal Hill Golf Resort and Spa
กลับมาโคจรกันต่อครับกับสมุดโคจร Chic and Chill in Bangkok by Kendo คณิจิวะเนี่ยครับผมหลังจากที่เราได้ไปสัมผัสกับคาเฟ่กาลิเลโอเอซิสนะครับ
こんにちは
ครับ
ที่เป็นแบบว่าได้สัมผัสบรรยากาศแบบชิคๆชิลๆนะให้ถ่ายรูปแล้วก็กินกาแฟมาที่เรียบร้อยนี่ครับรู้ไหมที่นี่ที่ไหน
ครับผม
รู้ไหมครับ
เกาหลีเกาหลี
ฮะ
เกาหลีที่นี่คือยูโนโมริออนเซ็นครับผม ผมจะพาคุณสองคนมาสัมผัสกับอะไรที่เป็นญี่ปุ่นจริงๆเป็นออนเซ็นแบบญี่ปุ่นจริงๆของประเทศไทยนะครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมมากครับ
พร้อมครับงั้นมาเราต้อง
เช็คอินเช็คอิน
เช็คอินเช็คอิน หนึ่งสอง โอเคไป คุณผู้ชมครับผมข้างๆผมครับพี่ดัมมี่ครับผมพี่ดัมมี่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีค
ะ
ดัมมี่แนะนำตัวเองหน่อยครับ
รับ ผมดัมมี่นะครับ นายบวรแสงแก้วสุขครับผม เป็น staff reception อยู่ที่สาขาสุขุมวิทครับผม
ครับผมพี่ดัมมี่ช่วยเล่าที่มาของยูโนโมริออนเซ็นหน่อยได้ไหมครับ
เริ่มต้นจากคุณโจสมิธนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของยูโนโมริที่นี่หลักๆ เลยเขาชอบเรื่องการพักผ่อนผ่อนคลาย แล้วคืออย่างกรุงเทพเมืองหลวงนะครับ มันวุ่นวายอยู่แล้ว ถ้าจะพักผ่อนก็คือต้องไปต่างจังหวัด เขาก็เลยเลือกที่จะเปิดยูโนโมริออนเซ็นที่นี่เพื่อหลีกหนีความวุ่นวาย ถ้าเน้นหลักๆ เลยจะเป็นออนเซ็นครับผม เพราะว่าออนเซ็นที่นี่ของเราเป็นน้ำแร่แบบธรรมชาติ เพราะว่าเราเอามาจากวัดวังขนายจังหวัดกาญจนบุรี
ราคาการแช่ออนเซ็นของที่นี่เป็นยังไงบ้าง
อายุต่ำกว่า 15 หรืออายุเกิน 65 300 ส่วนผู้ใหญ่ปกติ 550 บาทครับสำหรับบางคนที่แบบว่างๆ ไม่ได้ไปไหน อยากพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ก็คือมาออนเซ็นทานอาหาร นอน นวดได้ครบเลยครับ ใครที่จะมาใช้บริการนะครับ สามารถเข้าไปชมราคาแล้วก็แพ็กเกจได้ หรือว่าติดต่อจอง Booking ผ่านเว็บไซต์หรือทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้ครับผม search คำว่ายูโนโมริขึ้นได้เลยนะครับ
ตอนนี้พร้อมไหมครับที่จะออนเซ็น
แน่นอนครับชัวร์มากครับ
ครับผม โอเคครับจังหวะนี้เราต้องเข้าแล้วล่ะครับ
ต้องเข้าครับ
ไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
นี่ห้องผู้หญิงครับ
ห้องผู้หญิง
เชิญทางนั้นครับทาง
โอเคโอเค
ครับขอโทษครับขอโทษครับ
นั้นครับ ก็มินขอไปมีความสุขชิลๆข้างในก่อนนะคะ
นี่บรรยากาศเหมือนแบบว่าญี่ปุ่นจริงๆเลยครับผม
ใช่ครับผมเคยเห็นในหนังบ่อยครับ
หนังบ่อยหนังอะไรครับ
หนังญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ
มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็จะได้ wristband ก็เอามาเปิดล็อกเกอร์นะฮะ
ของผม24ครับ อันนี้คือเสียงแบบผ่านคุณผ่านการคัดเลือก
อ่า อ่า
แล้วก็เป็นที่เก็บของครับ
นี่ครับผม special มากๆครับผมของยูโนโมริออนเซ็นนะครับเขาจะมีสูตรการแช่ออนเซ็นให้พวกคุณด้วยนะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นเราต้องควรแช่อ่างไหนก่อนบ่อไหนก่อนนะครับผมก็ดีครับผมเพราะว่าเป็นสูตรที่แจกให้ลูกค้าที่มาใช้ที่นี่เลยนะครับเพราะว่าจะได้ลูกค้าจะได้อะไรกลับไปแบบที่ถูกต้องที่เขาต้องการนะครับผม
ดีครับ ใช่ครับ ใช่ครับเจ๋งจริง
โอเคครับเราไปแช่กันเลยครับ ก้าวแรกที่ลงมานะครับรู้สึกว่าผ่อนคลายมากๆเลยนะครับผม
ก็หลับได้เลยอ่ะ
หลับได้ใช่ โอ้ตอนนี้สบายมากครับผมแต่ว่ายังมีอีกตั้งหลายบ่อนะครับที่ผมยังไม่ได้สัมผัสงั้นผมขอตัวไปสัมผัสกับบ่ออื่นๆของยูโนโมริออนเซ็นแห่งนี้นะครับผม ครับผมบ่อนี้นะครับมีชื่อบ่อว่า Jet Bath นะครับผมมีอุณหภูมิอยู่ที่ 41-42 องศาเซลเซียสนะครับผมคุณแม่ครับผม คุณลงมาสัมผัสกับออนเซ็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบเนี้ยฮะคุณนึกถึงอะไรครับกับประเทศญี่ปุ่นหรือว่าออนเซ็นที่คุณเคยไปแช่ที่ประเทศญี่ปุ่นมาครับ
ๆอย่างแรกนะครับผมคิดถึงสภาพบ้านของประเทศญี่ปุ่น
บ้านของประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับเขาจะเป็นไม้
อ่า
จะเรียบง่ายรู้สึกผ่อนคลาย
อารมณ์แบบนี้ แล้วนึกถึงอะไรอีกไหมครับ
ถ้าผมพูดตรงๆเลยนะครับ
ครับ
ก็ต้องเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเสียงเล็ก
ตัวเล็กๆผมอะครับคิดเหมือนเขาเลยฮะคิดเหมือนเขาเลยฮะ ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับตรงบริเวณบ่อเย็นนะครับ หรือว่า cold bath นะครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นการผ่อนคลายอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราลงจากน้ำร้อนมาน้ำเย็นเนี่ยรู้สึกว่ามัน <laughs> คนละ feeling เลยใช่ไหมครับแนะนำมากๆครับผมคุณผู้ชมต้องมาครับต้องมา
ต้องมานะครับ
สนับสนุนการโคจรโดย สมุดโคจรทราเวล
กลับมาโคจรกันต่อครับ กับสมุดโคจร Chic and Chill in Bangkok by Kendo และตอนนี้ผมกับเพื่อนซี้ทั้งสองคนของผมยังคงชิลกันอยู่ที่ Yunomori Onsen and Spa สาขาสุขุมวิท 26 แห่งนี้ กับบรรยากาศสบายๆ ซึ่งที่นี่เขายังมีอาหารที่น่าสนใจหน้าตาน่าทาน แล้วรสชาติจะเป็นอย่างไร มาชิลกันต่อได้เลยครับ ร้านชื่อว่าอะไรครับ
ร้านชื่อ Happy Rice ค่ะ
เมนูมีอะไรบ้างครับคุณมิ้น
นี่เลยค่ะ Spicy Tuna Salmon Poke Bowl เมนูที่ 2 อุนางิ roll ค่ะ ต่อมานะคะเทมปุระค่ะ คู่กับ hot ramen
มาถึงเครื่องดื่มครับ มีอะไรบ้างครับคุณมิ้น
ของมินนะคะจะเป็น Banana Oat Milk ค่ะ
ของผมเป็น tropical pineapple mango smoothie นะครับ
ครับ และของผมนะครับ Honey Passion
เริ่มจากเครื่องดื่มก่อนได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
ได้ค่ะมาชน Cheers อุ๊ย
Cheers
เสาวรสนี่ลอยมาเลยครับ
อื้อหือของผมนี่ให้ความรู้สึก
ตื่นเลย
กระปรี้กระเปร่าความหวานความเปรี้ยวรวมกันนะดีมากเลยครับ
ของผมนะครับก็จะได้ความรู้สึกผลไม้กล้วยเต็มๆพร้อมกับ
อือฮึ
oat milk ก็คือรู้สึกถึงความ healthy อยู่ในนี้เลย
และส่วนของผมนะครับก็จะเป็นเสาวรสนะครับที่มีความหวานของน้ำผึ้งผมว่ากลมกล่อมมากๆจริงอร่อยมากครับ
นะครับก็ถึงตาอาหาร
เริ่มจากอะไรดีครับคุณวินครับ
นี่เลยค่ะ Spicy Tuna Salmon Poke Bowl ค่ะ
เป็นไง
อืม
เป็นไงครับ
บ้างครับ
ก็ที่กินไปนะคะเป็นเนื้อทูน่ากับแซลมอนที่สดมากๆค่ะแล้วเขาก็แบบปรุงมาให้มีความเผ็ดนิดๆเป็นเผ็ดแบบปลายๆลิ้นจะมาต่อที่ราเมงกันนะคะ
อ่า
โอ้โห
อืม เส้นนี่แบบว่า
เส้นนี่แบบ
ดูเด้งดึงมากเลยครับ
โอ้โหคำโตๆ
อ๋อ <laughs> ไม่แบ่งด้วย
โอ้โห
ต้องกินกับเทมปุระชิ้นโตๆค่ะ
เอ๊มีน้ำ โอ้โห
อ้าว
อือหือเต็มคำ
ผมได้ยินเสียงกรอบแบบ
อืม
กรอบ
กรอบมาก
เทมปุระแป้งกรอบมากๆนะคะแล้วเนื้อกุ้งก็คือสดมากส่วนเส้นนะคะก็คือมีความหนึบกินคู่กันคืออร่อยมาก
ใช่เข้ากันมากครับ อันสุดท้ายครับอัน
ดีครับ
ๆมามามา
สุดท้าย
น
ระวังตี่กนะครับ
ชิ้นโตมาก
อดนะครับอดนะครับ
กินทั้งคำเลยครับ
อ้าปากกว้างๆครับอ้า
เป็นไงครับ
อืม
เป็นจังไหน
ยังเหรอครับ
กัน
ยังครับ
ยังใช่ไหมครับ
คุณยังไม่แบ่งพวกผมอีกเหรอครับ
ขอโทษครับ
คุณเห็นหรือเปล่าเนี่ยผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยสองคนเนี่ย นี่เราเซลฟี่อาหารกันก่อนดีไหมครับ
มามามา
พร้อมครับหนึ่งสอง โอเคครับ ครับ
เชิญค่ะ
อ่า
เฮ้ย
ชื่อ
และอันนี้นะคะจะเป็นเมนูไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ Green Kiwi Matcha Smoothie Bowl ค่ะ มันมีผลไม้เยอะมากนะคะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นสมูทตี้นั่นเองค่ะ
เราลองกันเลยไหมครับ
ได้ค่ะ ที่กินเข้าไปนะคะ คือรสมัทฉะคือเต็มที่มาก แล้วก็จะมีความหอมของชา
อือฮึ
แล้วก็มีความสดของผลไม้ค่ะ
ว้าว
รู้สึกเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆอื
เออ
ม
อืม
เย็นนะคะ
อื
สดชื่น
ม
เย็น
อืม
อืม
เป็นไงครับ แบบแรกคือพูดไม่ได้
แบบมันเย็นจริงๆ
อืม
ผมว่ามันเย็นกว่าแบบพวกสมูทตี้
อืม
ปั่นกับน้ำนะครับเพราะว่าความเย็นที่มันออกมาจากผลไม้เนี่ยมันเป็นความเย็นที่แบบว่าเหมาะกับ คนที่ชอบทาน healthy มากๆครับผม คุณแม่ครับ
ครับผม
คำว่าชิคกับชิลเนี่ยครับของคุณในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับ เป็นยังไงครับ
คำว่าชิลกับชิคเนี่ยสำหรับผมมันคือบรรยากาศสมมติเราเดินเข้าไปในร้านร้านหนึ่งแล้วแบบเรามีผู้คนเยอะ วุ่นวายอ่ะมันก็แบบมันไม่สงบมันไม่ชิล
อืม อืม
แบบอีกร้านหนึ่งที่มันแต่งร้านสวยๆหรือว่าแบบ มีกิจกรรมที่แบบสามารถทำให้เราชิลได้อะไรเงี้ยครับใช่
อืม แล้วคุณมิ้นล่ะครับ
ก็ส่วนตัวนะคะคิดว่าการชิลก็คือจะเป็นบรรยากาศมากกว่าค่ะแบบเดินเล่นชิลๆอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรเงี้ยแบบส่วนความชิคก็คือได้ไป
อืม
hang out กับเพื่อนๆอะไรเงี้ย
คุณผู้ชมครับสำหรับเทปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณ Galileo Oasis นะครับกับ Yunomori Onsen and Spa นะครับที่ทำให้พวกผม 3 คนได้มาเที่ยวกันนะครับได้อยู่ในคอนเซปต์ Chic and Chill in Bangkok by Kendo นะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
อมรินทร์ทีวี